ไม้ไผ่ ภูเขา นี่นะคะทุกคน แล้วก็ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ มื้อนี้นะคะ อีหล่าจะพาทุกคนเนาะมาเรียนรู้ภาษาภูไทดีกว่าค่ะ มื้อนี้อยากจะบอกว่าได้ใกล้ชิดธรรมชาติแล้วรู้สึกว่าแฮปปี้ ได้เติมพลังแฮงนะคะ ก็เลยอยากจะมาเม้าท์มอยนะคะ แล้วก็เว้าภาษาภูไทนำพี่ FC นะคะ มื้อนี้เอาแบบประมาณสองสามคำก็พอนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มคำแรกกันเลยบ่ นี่มีตัวอย่างให้เบิ่งพร้อม ข้างหลังอีหล่าเลย ทุกคนเบิ่ง นี่ ก็คือคำแรกอีหล่าขอเสนอคำว่า ภูเขานะคะทุกคน นี่ ข้างหลังอีหล่านี่เลยนะคะ ภูเขานะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ ถ้าเว้าแล้วมาก็จะเป็นภูเขานะคะ แต่ภูไทจะเน้นเสียงจะเป็นภูเขา นี่นะคะ ภูเขา นี่ประมาณนี้เลย อ่ะ มาคำที่สองค่ะ ทุกคนเบิ่ง ข้างหลังอีหล่านะคะ เป็นฮั้วตรงนี้นะคะ เอิ้นว่าเอ็ด เอ้ย บ่แม่น ฮั้วตรงนี้นะคะ เอ็ดมาจากไม้ไผ่ ภาษาภูไทเอิ้นว่าไม้ไผ่นะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนาะ ภาษาไทยก็จะเนาะ ไม้ไผ่ ก็จะเนาะ ไม้ไผ่ธรรมดานะคะ แต่ภาษาภูไทจะเป็นไม้ไผ่ <laughs> จะเน้นแบบเสียงแบบนั้นจังเลย ไม้ไผ่ ภูเขา นี่นะคะทุกคน แล้วก็ข้างทางนี้เห็นเลยก็คือ ต้นไม้นะคะ คำที่สาม เสนอเลยคำนี้ ต้นไม้นะคะ ภาษาภูไท ต้นไม้ใหญ่ อันนี้นี่คือต้นไม้ตัวนี้ต้นใหญ่เนาะ แบบสูงส่ำภูเขาเลยนะคะ ภาษาภูไทก็คือต้นไม้ใหญ่ หรือที่จริงจะเป็นต้นไม้เยอนะคะ เยอนี่แปลว่าใหญ่นั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่ากับในปัจจุบันก็เริ่มเพี้ยนไปหลาย ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ แต่ที่จริงภาษาภูไทอีหลีดั้งเดิมจะใช้คำว่าเยอนะคะ เยอนี่แปลว่าใหญ่นะคะทุกคน อ่ะ มื้อนี้มีสามคำสั้นๆ แล้วก็แถมเกร็ดความรู้มากมายนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนกันบ่ คำแรก นี่เลย ภูเขานะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็ภูเขาค่ะ แล้วก็นี่เลยรั้วนะคะ ก็คือฮั้วไม้ไผ่นะคะ ฮั้วไม้ไผ่ก็แปลเป็นภาษาไทยก็รั้วไม้ไผ่นั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ต้นไม้เยอนะคะ หรือว่าต้นไม้ใหญ่นะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ต้นไม้ใหญ่นั่นเองค่ะ ทุกคน วันนี้มาสามคำสั้นๆนะคะ FC อยากรู้ว่าอีหล่าไปเที่ยวไสน้อ คือวิวดีแท้น้อนะคะ ฝากติดตามไว้ที่เพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อค่ะ เดี๋ยวมารีวิวปันพี่ FC เบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ค่ะ อีหล่าขอตัวก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปเด้อ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย.